Bitcoin กำลังพุ่งทะยานสู่ All Time High ใหม่ อันนี้จะเป็นกับดัก Bull Trap หรือว่าโอกาสนะครับ วันนี้เรามาพูดคุยกันหน่อยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยนะครับ ช่องสำหรับคริปโตเนียนนะที่ต้องการรู้ข้อมูลเชิงลึก และก็มุมมองการวิเคราะห์นะครับ วันนี้ Bitcoin กำลังสร้างความร้อนแรงในตลาดอีกครั้งนะด้วยราคาที่กำลังพุ่งทะยานสู่จุดสูงสุดใหม่นะ แต่เพื่อนๆไม่ต้องโฟโม่กันนะครับ เรามาวิเคราะห์กันอย่างละเอียดว่านี่คือกับดักหรือโอกาสที่แท้จริงกันแน่นะ ผมขอย้ำนะว่าข้อมูลในวิดีโอนี้เนี่ยเป็นเพียงมุมมองส่วนตัวนะไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการลงทุนนะการตัดสินใจใดๆเกิดขึ้นกับดุลยพินิจของตัวท่านเองนะครับ มองในมุมของ Technical Analysis นะครับ ตัว Bitcoin เองนั้นเนี่ยก็ดูเหมือนกำลังจะ test นะครับที่แนวต้านที่สำคัญนะหากทะลุผ่านไปได้นั้นเนี่ยก็จะเป็นสัญญาณ breakout ที่ทรงพลังเลยนะครับและอาจจะผลักดันไปสู่ราคาไปสู่จุดสูงสุดใหม่ได้อย่างรวดเร็วนะครับ อย่างไรก็ตามนะประวัติศาสตร์มักซ้ำรอยนะครับ ลองมาย้อนดูพฤติกรรมของราคา Bitcoin ในอดีตนะเพื่อที่จะหา pattern ที่ซ่อนเอาไว้อยู่นะเราลองมาดูเปรียบเทียบนะกับในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ กับปี สองพันยี่สิบเก้า นะในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นั้นเนี่ยเราเห็นนะ pattern ของตัว Bitcoin นั้นเนี่ยทำจุดสูงสุดนะที่ต่ำลงมาเรื่อยๆนะตั้งแต่ช่วงประมาณ ต้นปีแล้วนะตั้งแต่ช่วงประมาณเดือนมีนาคมนะก็ทำจุดสูงสุดนะที่ต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับจนถึงตอนนี้นั้นเนี่ย Bitcoin ยังสามารถที่ยืนยืนอยู่เหนือนะเส้น ยี่สิบ weekly moving average ได้อยู่นะแต่ว่าจุดแนวต้านนะที่สำคัญจุดหนึ่งก็คือที่ระดับประมาณสัก เจ็ดหมื่น นะจะสัก เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ บี ที ซี นะครับเราต้องมาลุ้นกันนะว่า Bitcoin เนี่ยจะทะลุนะสามารถทะลุแนวต้านตรงนี้ขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราจะลองเปรียบเทียบนะกับในช่วงปี สองพันสิบเก้า นั้นเนี่ยซึ่งก็คล้ายๆนะในปี สองพันสิบเก้า เนี่ยคล้ายๆกับในปี สองพันยี่สิบสี่ ในแง่ที่ว่าเป็นช่วงที่เฟดนั้นเนี่ยมีการขึ้นดอกเบี้ยค้างไว้ แล้วก็กำลังที่จะมีการลดดอกเบี้ยนะครับในปี สองพันยี่สิบ ในปี สองพันสิบเก้า นั้นเนี่ยเราเห็นนะว่าตัว Bitcoin เนี่ย ทำ High Low นะทำจุดสูงสุดที่ต่ำลงเรื่อยๆนะพยายามที่จะทะลุแนวต้านตรงนี้ขึ้นไปนะ ทำอยู่ประมาณสักสี่ครั้งนะครั้งที่ห้าเนี่ยถึงจะทะลุแนวต้านตรงนี้ขึ้นไปได้นะถ้าเราจะมองข้ามนะไม่นับช่วงเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบ นะที่เป็นช่วงที่ เกิดโควิดขึ้นมานะครับ Bitcoin ดันตรงนี้ขึ้นไปอยู่สี่ครั้งนะครั้งที่ห้าถึงทะลุลงไปได้นะครับแล้วก็ทำจุดต่ำสุดที่ต่ำลงนะทำ lower low นะอยู่สามครั้งนะจนถึงตอนนี้เองนั้นเนี่ยในปี สองพันยี่สิบสี่ นะเราเห็นนะว่าตัว Bitcoin เองนะทำจุดสูงสุดมาแล้วนะประมาณสัก สาสองครั้งนะครับ สองครั้งนะครั้งที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้แล้วก็ครั้งที่สองนะ ตอนนี้เองต้องมาลุ้นกันนะว่า Bitcoin จะทะลุนะแนวต้านตรงนี้ขึ้นไปได้หรือเปล่านะถ้าทะลุแนวต้านตรงนี้ขึ้นไปได้นั้นเนี่ยนั่นก็คือเบี่ยงเบนนะออกไปจาก pattern ในปี สองพันสิบเก้า ได้แล้วนะแต่ว่าถ้าชนตรงนี้แล้วยังย่อตัวต่ำลงมาอีกนั่นเนี่ยก็ยังถือได้ว่าน่าจะเป็น pattern นะที่ค่อนข้างที่จะคล้ายกับในปี สองพันสิบเก้า อยู่นะครับ มาดูกันอีกทีในช่วงปี สองพัน สองพันสิบ สองพันสิบสาม นะครับในปี สองพันสิบสาม เนี่ยก็มี pattern ที่คล้ายกับในปี สองพันยี่สิบสี่ เหมือนกันนะครับในช่วงปี สองพันสิบสาม นั้นเนี่ยเราเห็นว่าตัว Bitcoin ทำจุดสูงสุดที่ต่ำลงอยู่สองครั้งนะแล้วก็ทำ lower low อยู่สองครั้งเหมือนกันนะแล้วก็ก่อนก่อนที่จะทะลุตรงนี้ขึ้นไปนะในช่วงที่ทะลุตรงนี้ขึ้นไปเนี่ยเกิดขึ้นในช่วงประมาณวันที่หกเดือนสิงหาคมนะประมาณสักช่วงปลายเดือนสิงหาคมนะดังนั้นตรงนี้ก็ต้องมาลุ้นกันนะว่า ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะเนี่ย เรากำลังจะเข้าสู่เดือนสิงหาคมด้วยแล้วนั้นเนี่ย Bitcoin จะสามารถทะลุนะตรงนี้ขึ้นไปได้หรือเปล่านะตอนนี้ทำจุดสูงสุดที่ต่ำลง อยู่สองครั้งแล้วนะแล้วก็ทำ lower low อยู่สองครั้งแล้วคล้ายๆกับในช่วงปี สองพันสิบสาม เหมือนกันนะครับแล้วก็ในปี สองพันสิบสาม เนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นนะก็คือว่า Bitcoin เองเนี่ยทำจุดต่ำสุดนะเกิดขึ้นในในช่วงประมาณเดือนตุลาคมนะก่อนที่จะพุ่งขึ้นไปนะครับ ตุลาคมแล้วพุ่งขึ้นไปตอนนี้เองก็ค่อนข้างคล้ายกันนะในปี สองพันยี่สิบสาม ในปี สองพัน ยี่สิบสาม เองเนี่ยเราเห็นว่าจุดต่ำสุดของตัว Bitcoin ก็เกิดขึ้นประมาณสักตุลาคมเหมือนกันนะก่อนที่จะพุ่งขึ้นไปนะครับ นั่นก็คือหนึ่ง pattern นะที่ค่อนข้างที่จะคล้ายกันเหมือนกันนะครับระหว่างตัว Bitcoin นะประวัติศาสตร์ถ้าเราเทียบนะครับกับ pattern ราคาในช่วงปี สองพันสิบเก้า แล้วก็ปี สองพัน สิบสาม นะครับ อีกข้อมูลหนึ่งนะที่น่าจับตามองก็คือตัว Bitcoin Dominance นะสำหรับตัว Bitcoin Dominance เองนั้นเนี่ยตอนนี้เองก็อยู่ที่ระดับประมาณสัก ห้าสิบหกจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าเป็นจุดสูงสุด ทำ all time high ไปแล้วนะสำหรับตัว Bitcoin Dominance นะครับในช่วง cycle นี้นะตั้งแต่เรียกว่าตั้งแต่ช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นต้นมาตั้งตอนนี้เองเนี่ยคือ Bitcoin Dominance อยู่ในจุดที่สูงที่สุดแล้วนะดังนั้น Bitcoin Dominance ที่สูงไต่ระดับขึ้นไปแบบนี้นั้นเนี่ย Altcoin Season จะยังไม่เกิดขึ้นแน่นอนนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราจะลองใช้ Fibonacci Retracement วัดดูนะครับแล้วก็ Overlay นะราคาของตัว Bitcoin เข้าไปนะครับในช่วงปี สองพันสิบเก้า เนี่ยเราเห็นว่าราคาของตัว Bitcoin ทำจุดสูงสุดนะครับเกิดขึ้น ก็คือในช่วงประมาณ ที่ประมาณช่วงนี้นะก็คือช่วงที่ตัว Bitcoin Dominance นะครับ cross over นะที่เส้น Fibonacci ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ตรงนี้เรา mark จุด Bitcoin สูงสุดตรงนี้นะครับก่อนที่จะย่อตัวต่ำลงนะ ส่วนตอนนี้เองนั้นเนี่ยเราเห็นนะว่าถามว่าตัว Bitcoin Dominance Cross over นะที่ที่ระดับ Fibonacci ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือยังนะครับตอนนี้ cross over ไปแล้วนะ แล้วราคาของตัว Bitcoin ตอนนี้ที่ผมทำคลิปอยู่นี้เลยนะเนี่ยก็คืออยู่ที่ประมาณ หกหมื่นเก้าพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับต้องมาลุ้นกันว่าจะทำซ้ำเหมือนในปี สองพันสิบเก้า หรือเปล่านะที่ตรงนี้นั่นเนี่ยก็คือถึงจุดอิ่มตัวแล้วนะครับก่อนที่จะย่อตัวกลับลงมาพักก่อนนะนะก่อนที่จะวิ่งขึ้นไปอีกทีหนึ่งนะครับถ้าทำซ้ำนั้นเนี่ยก็คงจะเหมือนกับที่วิเคราะห์ไปในเมื่อกี้นะครับชนนะที่แนวต้านตรงนี้กลับลงมาพักนะครับแล้วก็วิ่งขึ้นไปแต่ว่าถ้าสามารถที่จะ ทะลุขึ้นไปได้ต่อนั้นเนี่ยก็จะ เบี่ยงเบนนะออกจาก pattern ในปี สองพัน สิบเก้า นะครับ และจุดหนึ่งที่น่าจับตามองนะผมคิดว่าอาจจะมีสอง scenario ที่น่าจะเกิดขึ้นนะครับถ้าเราจะเทียบกับทางด้าน macroeconomic ด้วยนะ อย่างที่เรารู้กันนะว่าตลาดเองนะจนถึงตอนนี้ก็มองว่าเฟดนั้นเนี่ยน่าจะมีการลดดอกเบี้ยในช่วงเดือนกันยายนนะตลาดส่วนใหญ่มองว่าอย่างนั้นนะแต่ว่าเฟดจะมีการประชุมกันอีกทีก็คือในช่วงวันพุธนี้นะครับ scenario หนึ่งที่น่าจับตามองคือว่าถ้า Bitcoin break out นะ break out ก็คือเส้นสีขาวตรงนี้นะครับ ก็อาจจะวิ่งทะลุนะครับที่แนวต้านตรงนี้ขึ้นไปนะที่ระดับประมาณสัก เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน นะครับแล้วก็ในช่วงที่เฟดมีการลดดอกเบี้ยในช่วงเดือนกันยายนนั้นเนี่ย Bitcoin อาจจะมีการย่อตัวนะครับกลับลงมา test นะที่แนวรับตรงนี้อีกทีหนึ่ง test ตรงนี้ก็ต้องมาลุ้นกันว่าจะ อยู่หรือเปล่านะครับจะเด้งกลับขึ้นไปหรือว่าจะร่วงต่ำลงมานะครับนั่นก็คือ scenario หนึ่งนะอีก scenario หนึ่งก็คือ Bitcoin ยังไม่สามารถที่จะทะลุนะครับที่แนวต้านที่ประมาณ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ขึ้นไปได้นะครับอาจจะชนตรงนี้นะครับแล้วก็ย่อตัวต่ำลงมาเรื่อยๆนะจนถึง จุดแนวเส้น trend line ข้างล่างตรงนี้นะครับจนถึงประมาณสักช่วงเดือน ช่วงเดือน กันยายนนะที่เฟดจะมีการลดดอกเบี้ยนะครับ ที่ตลาดมองว่าเฟดจะมีการลดดอกเบี้ยนะซึ่งแน่นอนว่าการที่เฟดมีการลดดอกเบี้ยเนี่ยเศรษฐกิจแย่แน่นอนนะผลกำไรของบริษัทต่างๆนะใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อยในตลาดหุ้นของสหรัฐอเมริกาก็จะไม่ดีนะครับดังนั้นเราเห็นมาแล้วเมื่อเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะทุกครั้งที่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย หรือ NASDAQ ย่อตัวต่ำลงมานั้นเนี่ยส่งผลกระทบกับตัว Bitcoin นะก็จะย่อตัวต่ำลงมาด้วยนะดังนั้นต้องมาลุ้นกันว่า Bitcoin ในช่วง ถ้าไม่สามารถที่ทะลุแนวต้านตรงนี้ขึ้นไปได้เนี่ยในช่วงเดือนกันยายนอาจจะย่อตัวกลับลงมา test ที่แนวเส้น trend line ตรงนี้นะครับ จะมา test ที่เส้น trend line ตรงนี้ไหมนะหรือว่าจะ อยู่นะที่แนวรับตรงนี้นะถ้าถ้า test ที่เส้น trend line ตรงนี้เนี่ยก็ราคาอยู่ที่ประมาณสัก ห้าหมื่นหนึ่งพัน นะแต่ว่าถ้า test ที่แนว รับตรงนี้เนี่ยก็อาจจะประมาณสัก ห้าหมื่นสี่พัน นะ ที่ยิ่งตามสถิติของตัวราคา Bitcoin โดยในอดีตที่ผ่านมานั้นเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะมีสถิติที่ย่อตัว นะครับในช่วงเดือน September อยู่เหมือนกันนะถ้าไปดูสถิติ ในอดีตที่ผ่านมานะครับแต่จะย่อตัวแบบ scenario นี้นะครับ ที่ทะลุแนวต้านตรงนี้ขึ้นไป หรือจะเป็นแบบนี้นะก็ต้องมา ลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับ <coughs> ส่วนสัปดาห์นี้นะครับแน่นอนก็มีข้อมูลทางเศรษฐกิจได้หลายตัวของสหรัฐอเมริกาที่น่าจับตามองนะ ไม่ว่าจะเป็นการประกาศนะผลกำไรนะของบริษัทต่างๆนะครับ เรื่องของการ ตัวเลข Job Opening นะที่ของสหรัฐอเมริกานะครับ ที่จะประกาศในช่วงวันอังคารนะ ผลกำไรของตัว Micro บริษัทใหญ่ๆ Microsoft Boeing นะครับ แล้วก็จะมีการประชุมนะของเฟดนะครับในช่วงวันพุธด้วยนะครับ มีการประกาศผลกำไรของ Meta ด้วยนะครับ Job Claim เอ่อ Job Claim Rate นะตัว ไอ เอส เอ็ม Manufacturing นะครับ มีการประกาศผลกำไรของ Apple Amazon นะแล้วก็ Job Report ในช่วงวันศุกร์นี้นะครับ น่าจับตามองนะดังนั้นสัปดาห์นี้เนี่ยก็คงจะมีเรื่องของ <coughs> ความผันผวนค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะที่จะเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์นี้นะ แล้วก็อีกข้อมูลหนึ่งที่น่าจับตามองก็คือตัว Treasury Yield Spread นะระหว่าง สิบ ปีนะครับกับ สอง ปีนะตอนนี้ก็ยังเป็น inverted yield curve อยู่นะแต่ว่าในที่ผ่านมานั้นเนี่ยเราสังเกตเห็นว่าทุกครั้งที่เปลี่ยนจาก inverted yield curve เป็น uninverted yield curve ก็จะเกิดพื้นที่สีเทาเกิดขึ้นนั่นก็คือช่วง recession นั่นเองนะครับแล้วก็ในช่วงที่เกิด recession เกิดขึ้นนั้นเนี่ย เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็คือเส้นสีน้ำเงินนั้นนี้นี้ก็ย่อตัวต่ำลงนะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันนะตอนนี้เองเนี่ยดูเหมือนเส้นนี้กำลังจะวิ่งขึ้นไปนะ น่าจับตามองนะครับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็ดูเหมือนจะ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ดูเหมือนจะย่อตัวต่ำลงมาอยู่เหมือนกันนะครับ เกือบจะมาแตะนะที่เส้น ที่เส้น ยี่สิบ weekly moving average เหมือนกันนะสำหรับตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย วันนี้เปิดตลาดมาดูเหมือนจะต้อนรับด้วยการเขียวอยู่นะสำหรับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แล้วก็ ตัว NASDAQ ด้วยเหมือนกันนะ NASDAQ เองเนี่ยย่อตัวต่ำลงมาแตะที่เส้น ยี่สิบ weekly moving average มาแล้วนะไปแล้วนะครับ อีก indicator หนึ่งก็คือ Sahm Rule Recession Indicator นะก็เป็นอีก indicator หนึ่งที่วัดนะว่ามีความเสี่ยงที่จะเกิด recession เกิดขึ้นที่สหรัฐอเมริกาหรือยังนะครับ ตัวเลขที่น่าสนใจถ้าจะอยู่ในระดับที่ recession ในอดีตที่ผ่านมาก็คือประมาณสัก ศูนย์จุดห้า นะ ตอนนี้เราอยู่ที่ระดับประมาณสัก ศูนย์จุดสี่สาม นะครับมีเทรนที่วิ่งสูงขึ้นไปเหมือนกันนะสังเกตเห็นว่าอย่างเช่นช่วงนี้นะครับในปี สองพันเจ็ด สองพันแปด ที่เกิด recession เกิดขึ้นนะพื้นที่สีเทา เราเห็นนะว่า ช่วงที่เส้นสีแดง cross over เส้นสี เทาแนวนอนตรงนี้เนี่ยก็คือที่ระดับประมาณเกิน ศูนย์จุดห้า ขึ้นไปเนี่ยเกิด recession เกิดขึ้นใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ย่อตัวต่ำลงมานะครับ <coughs> ตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะ กำลังที่จะพุ่งขึ้นไปอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะครับ โอเคนะคงเป็นข้อมูลทั้งหมดนะที่ผมอยากจะมาแชร์เพื่อนฟังวันนี้ครับ Bitcoin ตอนนี้จนถึงตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้เนี่ยก็อยู่ที่ระดับประมาณสัก หกหมื่นเก้าพันเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะหกหมื่นแปดพันนะย่อตัวต่ำลงมาแล้วนะครับ ต้องมาลุ้นกันว่าคืนนี้เองนะสัปดาห์นี้เองนะเนี่ยจะ ทะลุนะไปเกิน เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐ ต่อ บี ที ซี ได้หรือเปล่านะครับ โดยเฉพาะที่เส้น trend line ตรงนี้นะครับที่จะทะลุตรงนี้ขึ้นไปได้หรือเปล่านะ โอเคสำหรับคลิปนี้คงมีข้อมูลมาแชร์เพื่อนๆฟังเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับและกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเพื่อที่จะไม่ไม่ให้พลาดทุกการวิเคราะห์จากช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะครับและก็พิเศษสำหรับ สมาชิกช่องนะ ก็สามารถที่จะรับ Exclusive Content นะและก็บทวิเคราะห์เชิงลึกนะแล้วก็ Signal ที่สำคัญต่างๆนะเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะสมัครเป็นผู้สนับสนุนช่องนั้นเนี่ยก็สามารถกดสมัครที่ปุ่มสมัครหรือปุ่มจอยใต้คลิปวิดีโอนี้ได้ครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ